วันนี้ครับเราจะมาสรุปดราม่ากันเกี่ยวกับคู่ของซุปเปอร์เล็กกับรถถังครับซึ่งเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนครับคงได้ติดตามการชกของมวยคู่นี้ครับตั้งแต่เริ่มต้นทำการประกบกันขึ้นมาเลยทีเดียววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปเรื่องราวดราม่านะตั้งแต่ต้นจนจบในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เจ็ดแปดเก้า podcast นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับประเด็นร้อนของวงการมวยเลยครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องพูดถึงรายการ onelumpinee ครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมากันก่อนครับต้องบอกว่าเป็นรายการใหญ่เลยทีเดียวนะครับของทางวันเขานะครับซึ่งก็โอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดใหญ่ตั้งแต่คู่แรกยันคู่เอกนำรายการเลยนะครับโดยภาพรวมๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมการชกที่สนุกหลายคู่นะครับทั้งการต่อยของเสือคิมนะครับที่สามารถแจ้งเกิดได้รวมไปถึงมีต่างชาตินะครับที่มาจรัสแสงในวงการ muaythai อย่างทางด้านมิเกลตรินาเด้นะครับที่สามารถเอาชนะน็อกทางด้าน สิบหมื่น โค้ชนายมาได้รวมไปถึงคู่สุดมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยกับยอดเหล็กเพชรครับแหมต้องบอกว่าเจอกันอีกหนึ่งภาคเนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับต่อยกันดุเดือดจริงๆครับรวมไปถึงคู่ของเสกสรรครับแหมที่ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับในการเจอกับมวยชาวต่างชาติและประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือคู่ของรถถังกับซุปเปอร์เล็กนะครับโดยคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น the best of the best ของวงการการต่อสู้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในวงการ muaythai หลายคนก็บอกว่าโอ้โหรถถังเนี่ยคือสุดยอดนักบู๊จริงๆครับแล้วก็จะเป็นนักชกที่มีค่าตัวเนี่ยหลักสิบล้านขณะที่ซุปเปอร์เล็กนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีขึ้นมามากๆเลยหลังจากที่ได้มีการปรับสไตล์การชกให้เข้ากับรายการวันครับก็สามารถเอาชนะน็อกแล้วก็มีผลงานที่ดีต่อเนื่องโดยจริงๆแล้วคู่นี้นะครับก็มีการประกบกันขึ้นมาแต่ว่าพลาดนะครับไปหนึ่งครั้งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นกติกาของคิกบ็อกซิ่งนะครับนะก็ต้องบอกว่าตอนนั้นนะครับรถถังเนี่ยไม่พร้อมนะครับทำให้ต้องถอนรายการออกไปครับซึ่งก็มีอาการเจ็บหลังแต่ทว่าครับพอมีการประกบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแฟนมวยก็ไม่เชื่อใจแล้วครับกลายเป็นว่าประกบขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าไปตำหนิทางรายการวันซะอีกครับว่าโอ้ประกบสร้างกระแสหรือเปล่าคู่นี้เนี่ยไม่ได้ต่อยกันจริงหรอกนะมันก็เริ่มที่จะมีการดราม่าเนี่ยก่อตัวขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับรวมไปถึงการที่ว่าทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่มีความสนิทสนมกันนะไปไหนต่อไหนหรือว่ามีภาพที่ต้องบอกว่าสนิทกันหลายคนก็บอกโอ้โหต่อยกันจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นแค่ละครฉากใหญ่หนึ่งเรื่องนะครับรวมไปถึงในวันชั่งน้ำหนักนะครับมันก็มีดราม่านี้เนี่ยยิ่งเข้มข้นไปใหญ่เลยยิ่งกว่าหนังชีวิตอีกนะครับนั่นก็คือการที่ซุปเปอร์เล็กนะครับเขาไม่สามารถทำน้ำหนักได้แล้วก็มีน้ำหนักเกินถึงห้าปอนด์ด้วยกัน หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่ามวยระดับซุปเปอร์เล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะทำน้ำหนักได้ยังไงครับแล้วก็เกินได้ยังไงตั้งห้าปอนด์นะครับมันแสดงให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับรวมไปถึงแฟนมวยเนี่ยโอ้โหคราวนี้เนี่ยตั้งคำถามหนักหน่วงใหญ่เลยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทางวันเนี่ยออกมาชี้แจงจนกระทั่งช่วงเย็นๆของวันชั่งเสร็จแล้วนะครับก็มีการอัดคลิปนะครับเป็นไลฟ์สดนะครับของทาง ซุปเปอร์เล็กนะครับที่มีการชี้แจงเขาบอกว่าเขาทำน้ำหนักไม่ไหวจริงๆแต่ว่าแฟนมวยเนี่ยบางกลุ่มนะก็ปักใจเชื่อไปแล้วนะว่าแหมมันเป็นการจัดฉากของทางวันหรือเปล่าเพราะว่าก็คือถ้าหากว่ามีการมีผลแพ้ชนะอย่างเป็นทางการโดยมีเข็มขัดเป็นเดิมพันเนี่ยก็บอกว่าแหมทางวันก็ไม่อยากจะเสียเข็มขัดของรถถังนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางบอสชาตรีก็ออกมาเรียกได้ว่าออกมาพูดถึงรถถังเนี่ยโอ้มากพอสมควรเลยว่าจะผลักดันให้เป็นนักมวยเนี่ยที่มีค่าตัวสิบล้านรวมไปถึงมีการกล่าวชื่นชมนะครับแล้วก็มีการพูดถึงครับว่ารถถังเนี่ยจะเป็นนักมวยครับที่มีเงินเก็บเนี่ยรวมๆตลอดชีวิตการชกมวยเนี่ยเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยล้านครับแหมตรงนี้เนี่ยก็คือมันก็กลายเป็นว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยทางแฟนคลับซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยทางรายการวันเนี่ยจะเอารถถังอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกกดถูกบีบถูกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นการตั้งคำถามกันไปนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยการแข่งขันของมวยคู่นี้เนี่ยมันจะชี้ไปทางรถถังหรือเปล่านะครับแต่ถ้าว่าก็มีการเคลียร์กันจบนะครับแล้วก็มีการขึ้นชกจนได้โดยที่จะไม่มีแชมป์เป็นเดิมพันนะครับแล้วก็จากที่ต่อยห้ายกโดยที่จะเป็นอ่า championship round อีกสองยกนะครับก็จะไม่มีนะฮะก็จะกลายเป็นแค่การชกนอกรอบเท่านั้นแล้วก็รถถังเนี่ยจะแบกน้ำหนักถึงห้าปอนด์ด้วยกันครับโดยเกมการชกคู่นี้ครับแหมต้องบอกว่าดูเดือดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับเปิดเกมมารถถังครับมางัดศอกนะครับจนเรียกเลือดนะครับที่ศีรษะของทางด้านซุปเปอร์เล็กเนี่ยโหมาแบบเรียกได้ว่าเป็นท่อประปาแตกเลยนะฮะทางกรรมการแสนเก่งกีฬาสปอร์ตนะครับก็มีการให้แพทย์สนามนะครับดูแผลแต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับก็สามารถทำการแข่งขันได้แต่ว่าที่พีคสุดๆนะครับแล้วก็ยังเป็นดราม่ากันอยู่นะฮะไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ ฟังจนถึงผมพูดตรงนี้นะฮะแฟนมวยก็ยังถกเถียงกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะนับหลายคนก็บอกโหมันชัดเจนรถถังเนี่ยเจอเข่าแล้วมีอาการแล้วก็ซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ฟันศอกตามอีกทีนึงนะฮะก็เป็นจังหวะนับเนี่ยถูกต้องแล้วขณะที่กลุ่มหนึ่งนะครับนะก็เขาบอกว่าโอ้โหภาพช้ามันก็ไม่ชัดเจนเลยทางวันเนี่ยก็ไม่ได้ replay ภาพช้าเลยเยอะแยะนะครับมันเป็นแค่มุมมุมเดียวที่บอกเลยว่าไม่ชัดเจนแล้วก็มีคนที่ไป cap เขาเรียกว่าเป็นภาพมาแล้วก็ดูว่าอ่ะจังหวะที่อ่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเข้ามาตีเข่ารถถังเนี่ยมีอาการเหมือนกับข้อเท้าพลิกทำให้เสียหลักนะพอเสียหลักเนี่ยไอ้ศอกที่สองนะครับที่ว่าจะโดนเนี่ยมันก็ถากๆไปนะตอนนั้นเนี่ยก็คืออ่าร่างกายของรถถังเนี่ยไปคาอยู่ที่เชือกนะจังหวะนั้นเนี่ยกรรมการแสนเก่งเองก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะนับหรือเปล่าจนต้องมีการมองไปที่ด้านล่างเวทีซึ่งน่าจะเป็นประธานเทคนิคนะครับของอ่าทางวันเนี่ยที่เป็นกรรมการเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณนะครับแล้วก็นับไปคือลุกขึ้นมาเนี่ยนับรถถังไปถึงห้าแล้วครับแฟนมวยก็คือไม่มีนับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะคือพอรถถังลุกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นห้าเลยเพราะว่าในจังหวะที่กรรมการแสนเก่งเนี่ยสบตากับประธานเทคนิคด้านล่างนะฮะแล้วก็เหมือนว่าส่งสัญญาณให้นับเนี่ยมันก็เท่ากับว่าโอ้โห กลายเป็นว่ารถถังเนี่ยโดนนับนะโดยที่เจ้าตัวเองก็ลุกขึ้นมาเนี่ยก็ยังสบายๆตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเถียงกันไม่จบนะครับนะนับหรือไม่นับแต่สุดท้ายเนี่ยมันนับไปแล้วจนกระทั่งว่ายกที่สามเนี่ยนะอันนี้ชัดเจนว่าห้าปอนด์ของซุปเปอร์เล็กเนี่ยมีผลเลยครับเพราะว่าพอถึงยกที่สามเนี่ยนะครับซุปเปอร์เล็กก็มาปรับเกมนะเป็นมวยเข่าเลยนะคราวนี้เนี่ยปั้มในตีเข่าตีไปตีมาเนี่ยรถถังที่ก็บอกเลยว่าแบกน้ำหนักพอสมควรเนี่ยนะก็มีอาการอ่อนระโหยโรยลาไปตามเกมนะฮะก็ชัดเจนเลยว่าสุดท้ายแล้วครับกรรมการก็ชูมือให้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กเป็นฝ่ายชนะรถถังจิตเมืองนนท์ไปนะครับหลังเกมนะรถถังเนี่ยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับก็หันหลังแล้วก็ล่ำไห้นะลงไปเนี่ยก็มีภาพที่ว่าซอเอนะฮะก็นั่งอยู่นะครับรวมไปถึง ทีมงานอื่นๆนะฮะก็ออกมาเรียกได้ว่าออกมาแสดงความเสียใจนะครับกับทางรถถังขณะที่ซุปเปอร์เล็กนะครับเขาไม่มีอะไรจะพูดเขาก็ต้องกล่าวขอโทษรถถังก่อนเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่รถถังเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่า ต่อยให้เขาในไฟต์นี้ เรามีใบคะแนนนะครับนะมาให้แฟนมวยได้ติดตามด้วยนะครับก็สังเกตไปพร้อมกันนะครับว่าใบคะแนนเนี่ยยกแรกมันชัดเจนครับว่าทางรถถังเนี่ยสิบต่อเก้านะทั้งสามเสียงแต่ว่ายกสองเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับก็เป็นสิบต่อแปดแล้วก็ยกสุดท้ายเนี่ยเป็นซุปเปอร์เล็กเนี่ยสิบต่อเก้าหลายคนก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่นับจังหวะที่รถถังได้นับเนี่ย เกมการชกมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แล้วกันว่าคือถ้าหากว่าไม่นับเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ว่ารถถังในยกสุดท้ายก็จะฮึดขึ้นมานะเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าคะแนนสองยกเนี่ยเขาชนะหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรแต่ว่ายกแรกเนี่ยมันก็ชนะมาแน่กลับกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีลูกนับตรงนั้นนะซุปเปอร์เล็กก็ยังคงเดินหน้าปั้มเข่าอยู่เหมือนเดิมนะมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะแพ้ในเรื่องของสภาพในช่วงท้ายๆไปนะครับก็จบในเรื่องราวของบนเวทีการต่อสู้ครับแต่ว่าดราม่ามันยังไม่จบนะครับนอกจากแฟนมวยที่วิจารณ์กันระงมแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ต่างๆนะครับ YouTube Facebook คือไปทั่วเลยนะครับทุกเพจที่ลงข่าวเกี่ยวกับรถถังกับซุปเปอร์เล็กเนี่ยลงข่าวเกี่ยวกับผลการแข่งขันนะครับยังไม่พอนะครับ บรรดาทีมงานครับของอ่าทั้งสามฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวันก็มีการเคลื่อนไหวโดยคุณชาตรีนะครับนะก็ก็ออกมาเคลื่อนไหวขณะที่รถถังก็มีการโพสต์เหมือนกันรวมไปถึงซุปเปอร์เล็กแล้วก็ซอเอด้วยเราลองไปดูข้อความของทางซอเอกันนะครับต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ดุเดือดทีเดียวเราลองไปดูความเห็นของทางด้านซอเอจิตเมืองนนท์นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีความผูกพันกับทางรถถังมาอย่างมากมายนะครับเป็นมวยสร้างของทางพี่อ้วนเมืองนนท์แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดการของรถถังในช่วงแรกๆของการชกในรายการวันเลยก็ว่าได้นะครับโดยซอเอนะครับหลังจากที่ทราบผลการแข่งขันเนี่ยก็มีการโพสต์นะประมาณว่าแบบคือก็เจ็บใจอ่ะนะฮะเจ็บใจที่ว่าโอ้โหสร้างกันมาขนาดนี้แล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับที่ไม่สามารถปกป้องรถถังได้นะให้รถถังเนี่ยขึ้นไปต่อยในในพิกัดที่ว่าคือต้องไปแบกห้าปอนด์นะครับรวมไปถึงก็มีการพูดถึงนะว่ารถถังเนี่ย คือแบบไม่ต้องเสียใจนะเราสู้เต็มที่แล้วนะอะไรประมาณนี้ก็อยากจะให้กลับมาตั้งใจแล้วก็กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือทางซอเอเนี่ยบอกว่าคือคงจะไม่มีภาคสองแล้วแหละคือถ้าหากมันเป็นแบบนี้เนี่ยคือขอแค่ไฟเดียวพอนะครับนะเขาก็รู้สึกว่าเสียใจประเด็นหลักสำคัญก็คือว่าไม่สามารถที่จะปกป้องทางด้านรถถังให้ออกไปสู้หรือว่ามีการตัดสินใจว่าเอออาจจะไม่ชกไฟนี้อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็เป็นได้นะครับโดยที่ทางซอเอเองเนี่ยก็บอกว่า คือไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นโดยทางซอเอนะครับก็ บอกครับคำนี้เนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะสะอึกทีเดียวนะครับโดยซอเอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันต้องจดจำไว้เป็นบทเรียนเลยนะฮะเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันมัน มันกว่าจะสร้างขึ้นมาได้จนถึงวันนี้นะครับมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เงินเนี่ยเขาเรียกว่าเสียชีวิตไปหรือว่าตายไปเนี่ย ก็เอาไปไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าเขารู้สึกเสียดายนะเสียดายว่าทำไมถึงปล่อยให้ทางด้านรถถังเนี่ยออกไปสู้ทั้งทั้งที่เสียเปรียบมากขนาดนี้ขณะที่ความเห็นของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากที่พ่ายแพ้เนี่ยก็ออกมาโพสต์ Facebook นะครับทำนองว่าไฟนี้เนี่ยเขาก็แบบ ทำเต็มที่แล้วนะครับนะแล้วก็คิดว่าไฟนี้เนี่ยก็คือเสียใจร้องไห้นะครับแต่ว่าเขาก็จะกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับรถถังเนาะก็ถือว่าสู้ได้อย่างเต็มที่ ขณะที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับโอ้โหคำแรกก็เหมือนกับบนเวทีเลยครับก็คือขอโทษไปยังรถถังครับที่ว่าไม่สามารถที่จะทำน้ำหนักได้ไฟนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยผิดพลาดนะแล้วก็อยากจะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดเขาบอกว่าไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะก็อยากจะให้มันมีเรียกได้ว่าเป็นไฟที่สมศักดิ์ศรีนะครับสมกับการที่แฟนมวยรอคอยสุดท้ายเนี่ยเขาก็อยากจะปรับปรุงตัวนะครับแล้วก็อยากจะขอโอกาสในการแก้ไขนะแม้ว่าไฟนี้เนี่ยมันจะจบลงไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไปก็นอกจากคำขอโทษแล้วนะครับนะก็คือทางซุปเปอร์เล็กเองนะก็ก็ไปขอบคุณด้วยนะก็คือขอบคุณทางด้านรถถังด้วยนะที่ยอมชกไฟนี้ให้นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มีโพสต์ติดตลกนิดหน่อยนะครับว่าเหมือนกับว่าแหมรถถังเนี่ยก็น้องรักนะก็มาฝากบาดแผลนะครับเป็นรอยแผลไว้นะครับที่กลางหน้าผากของพี่ชายคนนี้ ขณะที่ความเห็นของทางผู้จัดนะครับอย่างคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงนะครับหรือว่าบอสชาตรีของเรานั่นเองนะครับก็มีการโพสต์ออกมาค่อนข้างที่จะดุเดือดเหมือนกันนะโดยบอสชาตรีบอกว่า สิบสอง ปีที่เขาจัดรายการมวยมาเนี่ยไม่เคยมีแชมป์โลกคนไหนหรือว่ารายการไหนที่ทำน้ำหนักไม่ได้แล้วก็เกินถึงห้าปอนด์ขนาดนี้นะครับก็มีมาตรการโดยการที่หักค่าตัวจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทางด้านรถถังจิตเมืองนนท์ไปรวมไปถึงโบนัสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางซุปเปอร์เล็กควรจะได้โบนัสจำนวน ห้าหมื่น เหรียญนะหรือราวๆ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทแต่ก็ไม่ได้นะครับมีการแย้มถึง ภาคสองด้วยนะครับเพราะว่าทางบอสชาตรีเนี่ยมีการโพสต์คำว่า rematch นะเอาไว้บนโลกออนไลน์ส่วนตัวของเขาด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกว่าอยากจะเอาคู่นี้เนี่ยไป rematch กันที่ประเทศกาตาร์ซึ่งก็เป็นขุมกำลังเงินขุมใหม่นะครับของทาง ONE Championship ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับกับการที่ว่าทั้งคู่จะ rematch นะเพราะว่าทางรถถังเองเนี่ยก็คงจะเจ็บช้ำกับไฟนี้ไม่มากขณะที่ซุปเปอร์เล็กเองเนี่ยก็บอกว่าต้องการที่จะแขวนนวมนะฮะต้องการที่จะวางมือไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจออีกหรือไม่ขณะที่ซอเอเองเนี่ยก็แสดงความเจตจำนงชัดเจนนะครับว่าไม่อยากจะให้มวยคู่นี้เนี่ยเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนความเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีหลากหลายมากเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดราม่ากันไม่หยุดเรียกได้ว่าคือพิมพ์กันมันมือเลยทีเดียวนะทั้งการที่บอกว่าจังหวะนับไม่ควรนับนะหลายคนก็บอกว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยชนะถูกแล้วนะดูเข่าของซุปเปอร์เล็กสินะฮะทั้งเหนียวทั้งในแน่นแล้วก็ดีกว่าทุกอย่างนะถ้าตัดลูกนับไปก็บอกว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ควรชนะหรือว่าทางฝั่งรถถังก็บอกว่าโอ้โหถ้าไม่แบกน้ำหนักเนี่ยนะยกแรกเนี่ยดูรถถังก็ได้เปรียบแล้วด้วยนะฮะบู๊กว่ามันกว่าต่อยดีกว่านะฮะก็นานาจิตตังนะครับร้อยคนร้อยความคิดนะสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะให้แฟนมวยนะครับนะคอมเมนต์อย่างมีสติด้วยนะมันก็เป็นแค่มวยหนึ่งคู่นะก็เรียกได้ว่าสร้างกระแสนะครับสร้างปฏิกิริยาให้กับแฟนมวยทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับคนที่เชียร์รถถังก็คงจะบอกว่าควรจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในแบบที่น้ำหนักเท่ากันนะฮะให้หายคาใจขณะที่แฟนมวยทางฝั่งซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหลูกนั้นเนี่ยนับชนะแล้วนะก็ดูว่าขาดแล้วเจอกันอีกรถถังก็แพ้อีกนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความเห็นของคนทั่วไปแล้วกันนะที่เราหยิบยกมาให้แฟนมวยเนี่ยได้ ได้ติดตามกันนะครับสำหรับคุณล่ะครับที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะฮะคุณคิดว่าไฟนี้เนี่ยมันควรจะมี rematch ไฟต่อไปหรือไม่นะครับหรือว่ามันเป็นแค่เหมือนกับการดึงเรตติ้งเรียกกระแสนะครับเป็นแค่ละครฉากใหญ่ของทางวันเท่านั้นนะหรือว่าคุณอาจจะคิดต่างไปจากนั้นนะลองคอมเมนต์แสดงความเห็นเข้ามาหน่อยกันแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเองผมมองว่าแหมละครอะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้นะผมคิดว่าในเรื่องของการที่ว่าจะเป็นละครฉากใหญ่หรือว่าเป็นเรื่องสร้าง story เนี่ยคือต้องบอกว่าตัดไปได้เลยนะเพราะว่าดูจากการชกของนักมวยทั้งคู่แล้วมันก็เป็นไปตามเกมนั้นนะครับดูว่าทั้งคู่เนี่ยก็ต่อยกันอย่างเต็มที่ถ้าหากว่ามันเป็นละครอย่างที่หลายคนสงสัยกันจริงเนี่ยรถถังต้องชนะซุปเปอร์เล็กแบบขาดลอยถูกไหมครับหรือว่าต้องน็อกซุปเปอร์เล็กได้อะไรประมาณนี้แล้วแบบน็อกแบบที่ว่า ซุปเปอร์เล็กเนี่ยไม่มีสภาพขึ้นมาสู้แต่ที่ไหนได้ครับซุปเปอร์เล็กก็สู้ได้ดีรถถังก็สู้สุดใจแล้วก็ดูจากเกมการชกดูจากหลังเกมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ละครฉากใหญ่อย่างที่หลายๆคนคิดอย่างแน่นอนครับอ่ะถ้าคุณคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะครับรบกวนสุภาพแล้วก็ให้เกียรติกันด้วยกันแล้วกันนะครับนะไม่ต้องมาทะเลาะกันหรือว่าไม่ต้องมาขัดแย้งกันนะเพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะได้ดูคู่ต่อๆไปก็คงจะได้เถียงกันอีกนะครับเอาวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงรวมไปถึงทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าต้องลาไปก่อนแล้วครับนะสรุปดราม่าเรื่องราวของซุปเปอร์เล็กกับรถถังก็จบลงประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ